เอ้า โอ้ แล้วเดินมาสะดุดเองนะป้า เอาแล้วมาโกรธทำไมครับ อ้อนหน่อย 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 อ้อนอ้อน กดอ้อนไม่ได้ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง วิธีหา shiny ของเรา นี่ครับ สมน้ำหน้า เดินไม่ดูเอง อืม สมหน้ามือถือพังปะน่ะ มือถือตกแตกหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย คนเมื่อกี้มีมือถือเราขโมยมือถือเขาได้ไหม เราไปทำให้เขาสะดุดแล้วมือถือเขาหล่นแล้วเราก็ข้ามมือถือวิ่งหนีไปเลยอ่ะ เราก็ไปเอาไปให้เจ้าด้วงอ่ะ นี่ไงคนนี้ก็มีมือถือเนี่ย ได้ป่าวะ นี่ไง ไปละกูไปละกู <laughs> ไปละกู <laughs> เจ้าด้วงจะมีมือถือมาให้ได้แล้วโอ้ย ชิบหายเอ้ยเอ้ยโอ้โหเดินมาสะดุดน้ำก่อนนะเอาใหม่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  เฮ้ย เฮ้ยบ้าเอ้ย เมื่อกี้จะได้อยู่แล้ว เอามันไม่ได้มันได้ครั้งเดียวเราต้องหาคนใหม่เลยครับ เราต้องหาคนใหม่เลย ป้าเอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ เรียบร้อยเสร็จกู อ่ะแล้ว เจอกัน เฮ้ยเข้าเข้ารูตรงนี้ไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย จะได้มือถือใหม่มาให้นานแล้วโว้ย เจ้าด้วง ลุงก็ไม่ทำอะไรเราแล้วนะครับลุง เพราะว่าเราใส่หมวก safety ว้าวเกมโคตรน่ารักอะ ชอบว่ะ แล้วลุงไม่มาซ่อมแบบที่ผมเหยียบย่ำปูนของลุงเนี่ยจนมันเละเทะหมดแล้วเนี่ย ลุงไม่มาซ่อมเลยครับ แล้วได้เป็นสีเขียวมานะครับ มือถือเดิมของของเจ้าด้วงสีชมพู นี่ไงฉันได้มือถือใหม่มาแล้ว iPhone รุ่นใหม่เลยนะเว้ย ว้าวภารกิจสำเร็จ The old one is still take picture อยากได้ของอันอันเก่าไปไหมมันก็ยังถ่ายภาพได้นะ แล้วก็แต่ว่ามันส่งอีเมลแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยอะ อะไรคืออีเมล ไม่เคยใช้อีเมลหรือไงอะ ไม่ไม่เคยอะ เออ รู้จักไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยเคยได้ยินหรือเปล่าเนี่ย ซี ซี อี ดี C K C K คืออะไรวะ หรือว่าเคยได้ยินหรือเปล่าเนี่ย Per my last message ไม่เคยไม่รู้ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย Absolute Blissful Life you must lead โอ้โห บอกว่าตาม ตามโลกตามสมัยให้ทันหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าโลกไปไกลแล้วสรุปแล้วเราก็ได้มือถือเก่าของมันมานะครับที่มีคอนกรีต ปูนติดอยู่เต็ม แต่มันถ่ายรูปได้ครับ ก็บอกว่าแล้วก็ you just bring up the camera pose เอ้า โพสได้ถ่ายรูปแล้วก็โพสได้ เซลฟี่ได้ กดปุ่มล่างลงคาเมล่าแล้วก็ get snap ถ่ายภาพได้เลย ไหนครับ ขอเซลฟี่หน่อย เรามาถ่ายรูปคู่กัน นี่ไง ว้าว ซูมซูม อ่ะ นี่เฮ้ย มีลุงอยู่ฉากหลังด้วย เฟี้ยว แล้วโพสยังไงครับ ฉันถ่ายมาแล้ว ยังไงต่อ เสร็จแล้วไหมภารกิจอันเนี้ย โอเค ทีนี้ก็เอาไอ้ยี่สิบห้า shiny เนี่ย ตอนนี้เรามียี่สิบหกแล้วนะครับ เอากลับไปให้เจ้า เอ่อ เจ้าอะไรนะ เจ้าอีกาเนี่ย ใช่ แต่ว่าทางนั้นเรายังสำรวจไม่สุดเลยอะไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ปลายทางนั้นบ้าง ก็ต้องลองไปดูกัน เราค่อยกลับไปแล้วกัน มุดออกไปก่อน ตอนนี้ <laughs> รูนี้มันมุดยากมันเล็ก โอเค โอเค ไป วิ่งก่อน จืดจืดจืดอ๋อ ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม มันจะไม่มีอะไร อันนี้เข้าไปได้ไหม เข้าไปไม่ได้ อันนี้ร้านขายอะไรครับ มีอะไรให้กินหรือเปล่า นี่ไง นี่ไง อืม หาของกิน อืม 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 นี่ <laughs> โคตรชั่วเลยอะแมวอะ นี่เลยครับ สิ่งที่แมวชอบทำครับ เป็นประจำครับ นี่แหละ คือสิ่งที่แมวชอบทำ <laughs> ป้างง ป้าโกรธนะครับ เอ้า ป้าอย่ามาฆ่ากูนะป้า ใจเย็น นะฮะ มันปลดล็อก achievement ด้วยนะเมื่อกี้ โอ้ ป้าต้องมาถูนะครับ โอ้ เจ้าแมว ทำให้คนอื่นลำบาก รู้หรือเปล่า ป้าต้องมาเก็บเนี่ยมาไล่เก็บ ป้าผมขออันนี้ได้ไหม อันเนี้ย งั้นผมจะขึ้นไปตรงนี้นะป้า ขึ้นได้หรือเปล่า ขอโดดขึ้นไป อุ๊ย อะไรอะ กรรไกร ป้ากรรไกรป้า เอามาไว้ตรงนี้ กรรไกร เฮ้ย อะไรอะ เฟซบุ๊กหมา เฮ้ย พิมพ์ได้ นี่ขดมั่วเลย ขดมั่ว โพสต์ด้วย นี่ขดมั่วเลย <laughs> จิ้มมาเหยียบ เหยียบมั่วนะป้าก็ไม่ไล่กูออกเนาะ โอเค ผมจะกระโดดไปฝั่งนั้น ฮึบ แล้วผมจะหางานให้ป้าอีกนะครับ ไอ้เหี้ย การเป็นแมวก็สนุกเหมือนกันดีว่ะ นะ ป้าโกรธใหญ่เลยป้าบอกกูต้องถูกอีกแล้วนะฮะ ตรงนั้นยังมีอีกนะป้า ตรงนั้นอุ้ยผมตกลงมาแล้วป้าตรงนั้นยังมีอีก เนี่ย ขอขึ้นไปได้ไหม แตงโมแตงโมแตงโม เฮ้ยชั่งกิโลแตงโมได้ด้วย นี่ ป้ามันไม่ตก นี่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะมันปลดล็อก achievement เฉยเลยอ่ะ การจะทำอะไรแย่ๆวิคุยกับแมวตัวนี้ได้ครับ ช่วยหน่อยได้ไหม แมวแมวแมว เอ่อ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม I'm a major if if the major can help you no one can <laughs> ฉันคือ major มันชื่อว่า mayor เหรอไอตัวเนี้ย ถ้า mayor ช่วยนายไม่ได้ก็ไม่มีใครช่วยนายได้แล้วนี่ ขอบคุณมากๆเลยที่ฉันหานายเจอ อืม Worship I need to get home ฉันอยากจะกลับบ้าน และฉันต้องการใช้หนี้แล้วก็ there are all these trash อ๋อ ที่อยู่ในถังขยะอะไรเงี้ย This all sound like work cats and not built for work อ่ะฮะ Cats are built for mischief and snoring โอ้แมวไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้ทำงานเว้ย แมวถูกสร้างมาเพื่อแบบว่าให้นอนให้อะไรอย่างงี้ Sometimes they is wimpy sometimes they is punching their punching thing on the floor เออบางครั้งก็ ทำของตกลงบนพื้นอะไรเงี้ย ได้ อ่าฮะ Cannot help anyone when sleepy เมเจอร์จะไม่ช่วยใครในขณะที่นอนหลับ อืมอ๋อ น่าจะเป็นภารกิจที่เราทำไปแล้วหรือเปล่า อ๋อเนี่ยไงมันบอกว่ามันเกลียดไอ้กระไอ้ไอ้โถไอ้นั่นน่ะ ใช่ น่าจะเป็นอันนั้นแหละ ซึ่งเราทำไปแล้วทำก่อนจะเจอมันอีก อ่าฮะ โอเค บอกว่าทำให้มันแตกตกลงมาแตก นะครับ อืม แล้วหลังจากนั้นจะช่วยฉันเหรอ อืม เอา เอาชิบหายแล้ว อย่างนี้เราเราเราไปทำก่อนอ่ะ มันไม่ได้เหรอ อ๋อโอเค มันต้องคุยอีกรอบ ได้ครับ This my yak face The mayor has no need of your gratitude little deputy.
โอเค นอนต่อนะครับ เรียบร้อย โอเค เราไปทำก่อนที่จะเจอเจ้าไอ้นี่อีกนะฮะ แล้วไงต่อ ครบแล้วไม่ใช่หรอ ใช้นี่ก็ครบแล้ว เราต้องกลับไปไหม อาจจะต้อง โอ๊ย บ้าเอ้ย เฮ้ย ตรงนี้เข้าไปได้ฮะ คืออะไรไม่รู้ครับ อ๋อ มีอะไรบล็อกอยู่ข้างใน ก็เข้าไปไม่ได้ มีทางไหนอีกที่ไปได้ เฮ้ย อะไรอ่ะเนี่ย ไข่กาชาเข้าไปไม่ได้ หาทาง หาทาง หาทางไป หมวกไงหมวก ทางนี้ปะ นี่ไง เออ เอ้า ตกใจมะเขือ นะครับ แมว แมวกลัวมะเขือ ไม่ใช่มะเขือมั้ง น่าจะเป็นแตงกวา หรือสักอย่าง สุ่มกาชาหมวก นะครับ กุ้งกิ้งได้หมวกกล้วย I need to make like a banana and split นะครับ ว้าว ทำทุกอย่างให้เหมือนปลอกกล้วยเข้าปาก สบาย หมวก safety หมวก safety เราเปลี่ยนนะครับ เป็นหมวก ได้หมวก หมวกอันนี้มาละ หมวกกล้วย โอ้โห น่ารักว่ะ หมวกกล้วย เจ้ากล้วยหอม โอเค ไม่น่าจะ ไม่น่าจะ แล้วเราโดด เราโดดเกาะไอ้นี่ตรงนี้ได้ไหม สมมุติว่าเราอาจจะเปิดประตูอะไรเงี้ย แป๊บนึงนะ ผมว่ามันใกล้ไปหรือเปล่า เหมือนจะไม่ได้ฮะ มัน มันจะเกาะให้แบบเปิดประตูอะไรอย่างงี้ไม่ได้อะโอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วในตรงนี้เคลียร์หมดทุกอย่าง อ่าฮะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว มันเข้าไปในนี้ได้ แล้ว แล้วจะเข้าไปทำไม อ๋อ เข้ากล่องทั้งหมดห้ากล่อง ก็จะปลดล็อก achievement เหมือนกัน ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว โอ๊ย ตรงนี้ก็มีน้ำก็ไปไม่ได้ ตรงนั้นก็มีน้ำ อุ๊ย อันนี้มันคือท่อปะ อาจจะเป็นจุดไอ้นั่นก็ได้นะ จุดมันจุด จุดวาร์ปอะ โอ้ย เราต้องหากระดูกอีกอันแน่เลยเนี่ย เพื่อที่จะมาปลดล็อกทางเนี้ยเนี่ย แต่อันนี้เก็บอันนี้ก่อน นี่ไงยี่สิบเจ็ดละ นี่ไง มีทางมาตรงนี้ ถังขยะ ต้องค้นถังขยะเอาใช้นี่ก่อน จึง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 โอเค อุ้ย อะไรอ่ะ ตุ๊กตา ตุ๊กตาโพนี่ เราจะไปได้ไหม กระโดดไปได้ไหมนะฝั่งนั้นน่ะ น่าจะไม่ถึงนะ ผมว่าไม่ถึง โอเค อาจจะต้องหาทางไป ตรงนี้บล็อกครับ ไปไม่ได้ อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอเค เฮ้ย ท่อวาร์ป ท่อวาร์ปนี่อันเนี้ย เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะ มีอะไรให้เก็บอีกไหม จุดวาร์ปไง อุ้ย เรา เราน่าจะกระโดด กระโดด เอานกก่อน มันย่องไงนะ เก็บขนนกก่อน เผื่อได้ใช้อีก โอ้ไม่ถึงปะเนี่ย ไม่ถึงเหรอ ฮึบ โอ้ ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เก็บละ น่าจะ น่าจะมีแค่ภารกิจเดียวหรอมั้งที่ให้เก็บขนนก ไม่น่าจะมีให้ทำซ้ำปะอ๋อ มันคือจุดพักเหรอนี่ Catnapper เพื่อ นอนทำไมครับ ชาร์จ Energy เหรอ เราก็ไม่เห็นขีด Energy อะไรนะ ไม่เห็นมีนะครับ อุ้ย มีทางไปแน่ อันนี้มันมีทางไปได้นะครับ พังให้หมด นี่ไง มันทำมาขนาดนี้ก็ต้องมีทางไปอยู่แล้วนะครับ เฮ้ย กิ้งก่า หวัดดี คุยกับฉันเหรอ แน่นอน เห็นฉันได้ไงอ่ะ อ้าว <laughs> กิ้งก่าพรางตัวไง แต่เรามองเห็น <laughs> ใช่เห็นสิ อ่าฮะ Never met anyone who could see to my super ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าใครจะมีคนมองเห็นฉันในเอ่อการพรางตัวขั้นสุดยอดของฉันน่ะ <laughs> หรือว่าพลังของฉันเริ่มจะจางหายไปแล้ว Power เหรอ Power เหรอ นายคือ นัก ไอ้นี่หรือเปล่า เขาเรียกอะไรนะ นักมายากล ใช่แน่นอน ถ้านายเห็นฉันแสดงว่า ฮะ Magician has I wear แสดงว่าเห็นหมวกที่ฉันใส่ใช่ไหม หมวกนัก เอ่อ มายากลน่ะ Magician no I'm pulling the area อ่าฮะ see you too ทุกคนเห็นนายเหมือนกันใช่ไหม แน่นอนไม่มีใครเห็นฉันหรอก เพราะว่าฉันพรางตัวน่ะ หายตัว เออ แล้วทำไมกูเห็นอะลืมไปกินข้าวด้วยนะ ได้เลยครับผม ชิวๆ ยังไม่หิว ได้เล่นเกมก่อน เอ่อ because we were totally อ่ะฮะ pretty cool it looks yeah too perfect อืม อ่า ถ้า ถ้านายคือ อ่า ขั้นสุดยอดของการพรางตัว ทำไมฉันยังเห็นนายอ่ะ หุบปาก เอ้า <laughs> บอกหุบปากอีก นายเห็นเพราะว่าสายตาของนายมันแปลก ไม่ใช่หรือไงอ่ะ เอ้า เพราะว่ามาโทษตากูอีก โอเค เห็นไหม อ๋อ นายเห็นพวกเขาไหม ฉันคิดว่าฉันมองไม่เห็นนะ ต้องบอกแล้วล่ะ แสดงว่ามีหลายตัวอยู่ตรงนี้หรอ แต่ว่าเรามองเห็นไอ้ตัวนี้ตัวเดียวหรอหรือยังไง For start that are the front of your face อ่าฮะ They are like อย่าบอกนะว่ากูต้องไปแบบว่าสังเกตหาจุดแปลกๆ แล้วก็อะไรอย่างนี้หรอ ฉันจะท้าทายให้นาย หาฉันให้เจออีกครั้ง เจ้าแมวเหมียว ที่นี่เหรอ No ฉันจะออกไปจากที่นี่ก่อน แล้วก็จะใช้เทคนิคในการพรางตัว ที่ไหนสักที่ Good luck finding me โชคดีกับการตามหาฉัน อ้าว แล้วไงอ่ะ